โดยวันนี้นะครับ เรื่องที่เราจะพูดก็คือเรื่องของการ Making an Edible Green Campus ก็คือการจะสร้างพื้นที่สีเขียวที่มันสามารถรับประทานได้กินได้นะครับ ในพื้นที่ของเอ่อแคมปัสของเรานะครับผมอันนี้เป็นตัวอย่างที่เราได้รับเกียรติอาจารย์ทั้งสามท่านนะครับ ผู้มีประสบการณ์ ถือว่าเป็นระดับเกรดของโครงการพวกนี้เลยนะครับ ท่านแรกนะครับผมจะเป็นอาจารย์ดรธนพลนะครับ พันธเสนนะครับ และท่านที่สองนะครับก็จะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรหม่อมหลวงวุฒิพงศ์ทวีวงศ์นะครับผมหรืออาจารย์เอ็ดของเรานะครับ และท่านสุดท้ายนะครับเป็นหัวหอกของโครงการเราเลยนะครับ รองศาสตราจารย์ภาสินีสุนากรครับผม ก็ผมขออนุญาตเริ่มที่ของอาจารย์เกมก่อนละกันนะครับผมว่าวันนี้อาจารย์เกมจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆยังไงบ้างนะครับ เชิญอาจารย์เกมครับ
กฎหมายหลักๆของผังเมืองก็คือการบังคับใช้ที่ดินให้เป็นใช้การประโยชน์นะฮะตามสิ่งที่เรากำหนดซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็ทางผังเมืองเนี่ยของเราเน้นในแนวคิดการพัฒนาพื้นที่รอบสถานี รถไฟฟ้านะฮะรถขนส่งมวลชนต่างๆซึ่งอันนี้คือเราพยายามทำให้พื้นที่มันกระชับให้มันอัดแน่นเข้ามา ตรงกลางบริเวณรอบสถานีเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าพอมันอัดเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะฮะมันจะได้เกิดที่ว่าง ให้เราได้ใช้เป็นพื้นที่สีเขียว ได้มากขึ้นแทนที่จะกระจายอย่างสเปะสปะนะฮะ นะนี้อันนี้เรียกว่าอย่างสเปะสปะนะตรงนี้ของเมืองไทยนี่ถนนรัตนาธิเบศร์นะฮะก็เรียกว่า ว่ากันไปนะเพราะว่าผังเมืองตามไม่ทันการ การพัฒนาแล้วก็ตามไม่ทันแนวคิดสมัยที่อนาคตเขาต้องการนะนั่นหมายความว่าผังเมืองล้าหลังนะฮะแต่ถ้าเป็นแบบ ที่ตามแนวคิดทฤษฎีซึ่งหลายประเทศทำสำเร็จแล้วนะฮะก็จะเป็นการกระชับเอาเข้ามานะแล้วก็ บริเวณรอบนอกนะที่เป็นไข่ขาวเนี่ยก็พยายามเปิดที่ว่างให้มันมีมากขึ้นนะครับ นะฮะแล้วก็เอาในเรื่องของการเดินทางที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นการเดินนะฮะหรือว่ารถรางขนาดเบานะที่อเมริกาเรียกว่า streetcar นะฮะรถ streetcar ทางยุโรปเรียกว่า tram นะฮะ เข้าไป นะฮะจะเห็นได้ว่าถ้าเราลดพื้นที่เนี่ยนะฮะ ลงอันนี้แย่สุดคือทุกคนใช้รถส่วนตัวนะฮะคนเอาเจ้าของรถยนต์หนึ่งร้อยคันมาตรงนี้มาเดินเดินไปมันใช้พื้นที่แค่นี้เองนะฮะหรือว่าเอามาขี่จักรยานหรือเอามาใส่รถบัสมันจะเกิดพื้นที่เมือง ที่หลวมขึ้นนะครับเอาไปทำปลูกผักได้เอาไปทำอย่างอื่นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็น แนวคิดที่พยายามที่จะลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวเพื่อที่จะให้เกิดพื้นที่ว่างในเมืองนะครับบางแห่งก็เรียกว่าเป็น พื้นที่ที่เป็นรางก็ปลูกปลูกหญ้าไปเลยนะครับหรือว่า ตรงนี้เนี่ยเป็นแนวคิดที่ แพร่หลายต่อเนื่องมากขึ้นมากๆในอเมริกาก็คือการทำทางระบายน้ำที่เป็นระบบธรรมชาตินะคือทุกอย่างหวนคืนสู่ธรรมชาติ ที่นั่นหลายหลายหลายเมืองเลยเขาบอกว่ามันหมดสมัยแล้วสำหรับการทำท่อระบายน้ำคอนกรีต เพราะว่าลงทุนมากบำรุงรักษายากนะฮะคืออีกไม่นานมันก็ตันน้ำท่วมน้ำฝนหลากมามันก็ท่วมอยู่ดีเพราะฉะนั้นจะทำไปทำไมเพราะทำอย่างนี้นะฮะปลูกต้นมงต้นไม้อะไรให้มันเป็นที่ซับน้ำไม่ให้น้ำมันไหลหลากเร็วเกินไปนะฮะ แล้วก็การทำสวนบนหลังคาก็เป็นที่นะฮะฮอตนะโอ้โหเป็นเรื่องที่ฮอตมากในปัจจุบันนี้นะไม่ไม่ใช่เฉพาะที่เกษตรเรานะฮะ อันนี้ บ้านเรานะไปเที่ยวต่างประเทศมาแล้วบ้านเราก็ ทางผมเองเนี่ยทางทีมงานของผังเมืองก็มีโอกาสได้เข้าไปคลุกคลีในพื้นที่เกาะสมุย นะฮะทำเรื่องของเกาะสมุย low carbon หรือว่าผังเมืองสมุยตอนนี้ก็กำลังทำอยู่นะครับก็มันก็มีปัญหาไอ้พวกนี้นะฮะที่ทำให้เมืองมันไม่เขียวนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีการเสนอต่างๆนานา อันนี้เป็นตึกที่มีในเกาะสมุยอยู่แล้วนะครับเราก็บอกว่าพยายามเผยแพร่นะครับผมจะปลูกพืชพันธุ์อะไรก็ได้นะฮะ อันนี้ก็เอาตัวอย่างของอาจารย์ป้อมไปนะฮะก็ไปทำรีทัศน์ให้เขาดูว่าอพาร์ตเมนต์ที่เกาะสมุยเนี่ยมีไอ้อย่างนี้เยอะนะฮะก็สามารถทำเป็น พืชนะฮะไม่ว่าจะเป็นรับประทานหรือไม่รับประทานก็แล้วแต่นะฮะตามรั้วอะไรต่างๆก็ได้เอาไปแนะนำที่ทางเกาะสมุยเขาทำนะทางขึ้นเรืออย่างเงี้ยโหร้อนมากเลยนะฮะก็ทำ covering ซะนะครับปลูกพืชเพิ่มอะไรเข้าไปนะฮะนี่ก็เป็นหลายๆแนวคิดที่เราก็พยายามที่จะ เผยแพร่นะครับในเรื่องของการเพิ่มพื้นที่สีเขียวเข้าไปในระดับของเมืองนะครับแล้วก็พยายาม convince ให้ทาง พื้นที่เนี่ยเขายอมรับแล้วก็นำไปปฏิบัตินะฮะ
เดี๋ยวขอเรียนเชิญให้อาจารย์เอกนะครับผมกล่าวบรรยายของในส่วนของพื้นที่ที่เป็นของ landscape นะครับลองดูว่ายังมีพื้นที่อะไรที่เรายังลืมไปหรือเปล่านะครับผมเชิญครับ
ครับก็ ต่อจากอาจารย์เกมนะครับที่จะพูดถึงภาพรวมเป็นเรื่องของเมืองที่พื้นที่สีเขียวในเมือง นี้ผมก็ จะพูดลงในสเกลที่เล็กลงนะในเรื่องของตัวตัวเกษตรในเมืองนะ อันนี้ความจริงชื่อ Urban Agriculture in University Campus จริงมันเป็น เราได้เปิดวิชาหนึ่งนะเพิ่งเปิดสักปีที่แล้วนะ ก็เป็นวิชาเลือกของสาขาภูมิสถาปัตย์นะแต่ว่ามันจะสอดคล้องกับตัวโครงการวิจัยนะก็มีอาจารย์ปาสินีมีผมแล้วก็ดรสิกิตนะสอนนะอันนี้ก็เนื้อหาวันนี้ก็จะปรับปรุงมาจากส่วนนั้นนะครับ จริงอาจจะมาเริ่มเริ่มก่อนในเรื่องของแนวคิดนะเรื่องของเกษตรในเมืองว่ามันคืออะไรนะ จริงเป็นเบสิกนะก็ ง่ายๆก็คือการปลูกพืชอาหารในเมืองนั่นเอง นอกจากปลูกแล้วเนี่ยความจริง เขาจะแบบความอื่นๆนี่จะมีรวมถึงการแปรรูปด้วยนะ รวมถึงการกระจายสินค้าอาหารนะภายใน หรือรอบๆหมู่บ้านหรือเมืองนะอันนี้คือลักษณะของคำจำกัดความของเกษตรในเมืองนะครับ อันนี้มันสำคัญยังไงนะทำไมคนถึงพูดเรื่องเกษตรในเมืองค่อนข้างเยอะนะในช่วงนี้นะครับ มันมีประโยชน์อะไร ก็มีคนพูดว่ามันเป็น multi functionalized agricultural land นะก็คือเหมือนกับว่าเป็นพื้นที่เกษตรที่ไม่ใช่แค่ผลิตอาหารเฉยๆมันเป็น multi function คือทำได้หลายๆอย่างมีหน้าที่หลายๆอย่าง อันนี้ก็จะเห็นว่ามันมีหลักๆคือสามอย่างครับคือผลิตอาหารอันนี้เป็นพื้นที่เกษตรกรรมทั่วไปก็จะทำหน้าที่นี้อยู่แล้ว มันจริงแล้วพอในเมืองเนี่ยมันจะมีหน้าที่ที่เพิ่มขึ้นมาคือหน้าที่ทางด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แล้วก็หน้าที่ทางด้านสังคมวัฒนธรรม ครับหน้าที่ต่อมานะที่ เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะ อันนี้ดูภาพนะครับก็เป็นเรื่องรูปเครื่องบินนะบินรอบโลกพร้อมมีผลิตภัณฑ์อาหารที่อยู่กับเครื่องบินนั้น ที่จะบอกก็คือเหมือนกับว่าการขนสินค้าอาหารเนี่ยก็คือเป็น เรื่องของพลังงานเหมือนกัน ความจริงอันแรกจะพูดถึง embodied energy ของอาหารก็คือนึกถึงว่าอาหารที่เราผลิตขึ้นมาจากที่ไกลๆเนี่ยมันจะต้องผ่านกระบวนการถนอมอาหารนะหรือว่าการแปรรูปหรือการแพคเกจจิ้งต่างๆเพื่อให้มันเก็บได้นานขึ้น พวกนี้คือต้องใช้พลังงานหมดเลย นึกถึงถ้า ผลิตอาหารอยู่ข้างบ้านเนี่ยไอ้กระบวนการพวกนี้มันก็จะไม่ต้องใช้นะเราก็สามารถประหยัดพลังงานส่วนนี้ไปได้ หรือว่าอันที่ในรูปก็คือขนส่งอาหารครับก็คือเขามีคำเรื่อง My Food ฮะ ก็คือ การขนส่งสมมุติเราซื้อผลิตภัณฑ์อาหารอย่าง หลายๆประเทศนะที่เขาอย่างญี่ปุ่นหรืออเมริกาที่เขาต้อง import อาหารมาจากเอเชียเนี่ยไกลๆเนี่ยก็คือผ่านเครื่องบินใช้พลังงานค่อนข้างมากเพื่อมาบริโภคพวกนี้ก็คือต้องอาหารต้องเดินทางไกลมาก ก็มีใช้พลังงานเรื่องของ การขนส่งนะครับการมี ลดลดระยะทางในการขนส่ง มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยช่วยช่วยในเรื่องของการลดพลังงานได้ครับอันนี้อาจจะไปโยงฮะ session ก่อนหน้านี้เรื่องของผังเมืองเรื่องการลดเรื่องโลกร้อนได้นะ อันนี้เป็นรูปน้ำท่วมนะ เขาเชื่อว่าเป็นมีการวิจัยนะสนับสนุนในเชิงว่าพื้นที่เกษตรเนี่ยช่วยลดผลกระทบในเรื่องสิ่งแวดล้อมนะ ลดผลกระทบเรื่องเกาะความร้อนในเมืองนะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่สีเขียวชนิดหนึ่งนะก็ช่วยลดเรื่องตรงนี้ได้นะ รวมถึงลดเรื่องของภาวะน้ำท่วมเพราะว่าถ้าสังเกตพื้นที่เกษตรเนี่ยมันจะเป็นที่รับน้ำเนี่ยอย่างถ้าเราถึงทุ่งนาเนี่ยก็จะเป็นที่ที่จะรับน้ำไว้ได้นะแล้วก็ให้มันซึมลงไป โอเคครับก็อันนี้ส่วนนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์แบงค์ครับผม